สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะ นี่เอมมี่เอง วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่ามันเรียกว่าอะไรนะ เสริมสวยนั่นเองแบบสปาเงี้ย นี่เรามาร้านสปาแล้วเขาก็มีแบบว่าโดนัทฟรีกับน้ำสตรอเบอรี่ฟรีให้เรานี่งำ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 เอาล่ะ ซึ่งแบบที่เอมมี่มาในเกมนี้ก็เพราะว่าเอมมี่อยากแต่งตัวเหมือนกับดาราดังมั่งไงแบบสวยๆสวยปังๆอะนะ ชึบชึบชึบงำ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 หมดแล้ว รีบกินรีบไปนะ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยเขาจะต้องแบบแต่งตัวแต่งตัวให้เข้ากับสิ่งที่เราต้องการนะ เอาอะไรดีล่ะ ตรงนี้เป็นมาร์กหน้า โอเคมาร์กหน้าเข้าใจแล้ว แต่ว่ามาร์กหน้านี่น่าจะต้องเสีย Robux แน่นอน เอาล่ะ ในเมื่อมาเสีย Robux ก็น่าจะนะ งั้นเราก็มาแบบเสียใจดิมันเรียกว่าทำผมนี่ ล้างสระผมก่อนเข้าใช้บริการ โอ้โห ยอดเลยแฮะ โอ้โห มีพันผ้ามาให้หัวเราเลยอ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย มาร์กหน้า สัตว์มาร์กหน้า อ๋อ อย่างนี้เอง ตรงนี้มาร์กหน้าไหนดูซิเสีย Robux ไหม เสียไหม เสียไหมอ๋อ นั่นไง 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 ถูกต้วงเลย โอ้โห เสีย Robux อ่ะ งั้นเอมมี่อ่ะขอมาแช่อ่างน้ำสกุชชี่หน่อยดีกว่า เติมน้ำปุ๊บ อุ้ย บอลอะไรใส่ลงมา อุ้ย บอลอะไรอ่ะ ยอดไปเลย โอ้โห ที่นี่สุดยอดเลยนะ งั้นเรามากดปุ่มนี้ โอ้ ปุ่มนี้เป็นแบบฟอกโคลนอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม มันใช่โคลนหรือเปล่า เอมมี่ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่เคยทำสปามาก่อนเลยยังไงล่ะ เอาล่ะ เรามาทำการอะไรเนี่ย ตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย นี่มันอะไร เฮ้ย มันคืออะไรอะ่ะ มันคือขนหน้าแข้งของเอมมี่ เราควรที่จะทำการแว็กขนโดยด่วน โอ้ น่าอายจุงเบย แว็ก โอ้ เพื่อนเพื่อนมาดูด้วย เพื่อนอย่าดูเราแว็กขนนะ เจ็บ เจ็บมากๆด้วย เอ้ย เจ็บ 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 เดี๋ยวขออีกที ขออีกที ขออีกทีนะอ๋อ หยีบปึ๊บปึ๊บฮึบ ฟอกโคน ชึบชึบ นี่ ฟอกเรียบร้อย แปะ ดึง เอ้ย อ้ายโอ้ย เจ็บ เจ็บมากๆด้วย เออเฮ้อจะเป็นลม โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ฮึบ นี่ ตรงนี้เราสามารถทำอะไรได้อีก อุ้ย มีอะไรเนี่ย อยากได้อ่ะ ขอเป็นรูปหัวใจก็แล้วกัน ได้ไหมโอ้15 Robux ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาและพอและ แล้วก็อะไรเนี่ย ทรงผม อ๋อ นี่ไง ทรงผม เรามาทำการทำทรงผมกันดีกว่านะ นี่ โอเค เอาเลือกตรงไหน เอมมี่อ่ะเป็นคนชอบถักเปียมากเพราะว่าผมเอมมี่ยาว ใช่ ยาว โอเค เรามาทำการทำผม มันไม่มีผมเอมมี่อ่ะ งั้นก็เอาใกล้เคียงที่สุดเลยก็แล้วกันนี่ อ่ะ เจ๊ทำผมให้หนูหน่อย โอเค ได้แล้ว อ๋อ สวย สวยเลย นี่เป็นไงนี่อือหืออือมองซ้ายมองขวา โอ้โห ใบหน้า อุ้ย มีเขาด้วย ไม่เอา ผู้หญิงไม่ใส่เขา ไม่เอาเลยกระดาษไม่เอา ไม่เอา นี่ มาเปลี่ยนสีผมกันดีกว่า เอาเป็นสีชมพู ใช่ ผมเอมี่อะสีชมพู ได้แล้ว จากนั้นเราก็ไปทำการทำอะไรต่อดีเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ตรงนี้ผมผู้ชาย อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ผมผู้หญิง แล้วก็เป็นผมสั้น ตรงนี้ก็ทำสีผมเหมือนเดิม อ่ะกระโดดออกไม่ได้ แย่แล้ว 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 อุ้ย เราจะติดอยู่ที่นี่ปะเนี่ย เดี๋ยว เอาเปลี่ยนสีผมแล้วก็โดดออกนี่เรียบร้อย จากนั้นเราก็มาทำการเปลี่ยนชุด เอ้ย นี่ไง เจอชุดแล้ว มาเปลี่ยนชุดกันเลย อ่ะ เอา ไหนอะเปลี่ยนยังไงอะเปลี่ยนยังไงอะเนี่ย ดูดิ ไม่เปลี่ยนให้อะอะไรเนี่ย ไป ฮะ ไป แล้วไงต่ออะอ้าว ดุกดิกดุกดิกออกมาเลยอะเปลี่ยนชุด อ๋อ นี่ไง จะต้องกดปุ่มเปลี่ยนชุด นี่ อืบอืบ ฮะอะเดไม่เอา ไม่เอานี่ ซูมไปเรื่อยๆก็แล้วกัน ไม่เอา ไม่เอา บอกว่าไม่เอา อะเดนี่มันชุดฤดูหนาว โอ้ย อันนี้ชุดราตรี เดี๋ยว อันนี้ชุดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเอ้ย ไม่เอา ชุดเดิมนี่นา ไอ้ไม่เอา ไม่เอา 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 อ๋อ เอเด อุ้ย ชุดนี้ก็ใกล้เคียงอยู่นะเนี่ย แต่แค่เอี้ยมไม่เหมือน เอี้ยมจะต้องเป็นสีฟ้าเข้ม แล้วก็ชุดจะต้องเป็นสีแดงนะ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเอมมี่ขอไปทำผมต่อดีกว่า ไม่ใช่ผมดิ อย่างอื่นที่เราจะต้องทำมานะ ตรงนี้เราสามารถทำอะไรได้อีกบ้างเนี่ย เอาล่ะ ทุกคน เอมมี่แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วดูสิ สวย นี่ อะไรเนี่ย ฝูงชน อ๋อ เป็นมงกุฎ อ๋อโอ้โห เปลี่ยนรูปเป็นปลาดาวเฉยเลย อันนี้อะไรเนี่ย อะไรหู หมวกมี มันไม่ใช่แหละแต่ว่าในเมื่อมันเป็นตัวในนี้แล้วล่ะก็ เอมมี่ก็น่าจะใส่อะไรก็ได้อะนะ นี่สีชมพู ชมพู มันใช่เอมมี่ไหมเนี่ย แต่มันไม่มีหูกระต่ายอะทำไงดีอะโอเค ไม่เป็นไร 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 ตรงนี้มีกระเป๋าอุ้ย อันนี้ก็สวย อันนี้ดีกว่า นี่ ชมพูชมพูอุ๊ยเดี๋ยวนะนี่มันเครื่องทำอะไรเนี่ยโอ้ยจำไม่ได้แล้วอะแต่แค่รู้ว่ามันใช้งานยังไงแค่ปรับให้สีผิวเราที่จะต้องการใช่ดิแค่ปรับที่เราต้องการเลยนะสีผิวเนี่ยแล้วก็นอนไปนอนเอ้ยนอนผิดเครื่องแย่แล้ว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 ลุกมาเร็วลุก อ๋อสามารถปรับสีผิวชึบชึบชึบปรับให้ขาวขาวนวลดังกระดอกไม้มะลิดอกมะลิงืบขาว นี่แหละขาวกิ้ง เลย โอเคน่าจะได้แล้วแหละนะ อ๋อ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถเป็นเครื่องทำอะไรก็ไม่รู้ โอเค นี่ขออีกครั้งขออีกรอบนึงปรับได้ไหมปรับได้ใช่ไหมอ้าวเดี๋ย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 วปรับผิดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห ไม่เอาไม่เอาปรับขาวด่วนด่วน แก้ให้ฉันหน่อยแก้เลยแก้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โอเค ได้แล้วโอ้โหเครื่องอะไรเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จแล้วโอเค งั้นเอมมี่จะต้องหาที่ทำใบหน้าแล้วสิ ใบหน้ามันอยู่ไหนเนี่ยเอมมี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ยใบหน้า โอ้เครื่องแต่งหน้าอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะหาไม่เจออ่ะ ตรงไหนเนี่ยตรงนี้มาร์กหน้าสัตว์ เดี๋ยวมาร์กหน้าสัตว์เหรอ งั้นขอลองหน่อยก็แล้วกันน่าจะไม่เสีย Robux นะ เอาเป็นน้องหมีแพนด้าดีกว่าได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ทุกคนเมื่อกี้เสีย Robux ไปแล้วเอาล่ะเรามาดูที่หน้าต่อดีกว่าเลยน่าจะอยู่ชั้นบนนะเนี่ยกว่าจะหาเจอโอ้นานเหมือนกันนะ เอาหน้าไหนดีอ่ะ เอาหน้านี้ก็แล้วกันโอ้โห สวยอ่ะดูดิโอ้โหเจ๊ทำดีมากเลยอ่ะ โอเคแล้วน่าจะสวยพอแล้วนะเอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนสนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอมมี่ด้วยนะสำหรับวันนี้เอมมี่คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วแหละบายจ้าบ๊ายบาย